สวัสดีครับชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ วันนี้เรากลับมา Review เกมบน Facebook อีกครั้งหนึ่ง ในวันนี้เรามาในเกม Hero City นะครับผม เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ เปิดตัวด้วย quest เริ่มต้นนะครับผม ก็จะมีพวกเหล่าร้ายนะครับมาบุกเมืองของเรา quest แรกนี่ก็ให้ช่วยดับไฟนะครับ นี่ครับฮีโร่ของเราเกิดแล้ว โอ้โห เกมนี้ก็ถือเป็นเกมแนวสร้างเมืองนะครับผม แต่ที่แหวกแนวไปจาก เกมแนวสร้างเมืองเกมอื่นๆก็คือ ในเกมนี้เราจะมีตัวฮีโร่ ในการดำเนินเกมด้วยนะครับ ซึ่งเหล่าฮีโร่แต่ละตัวนี้จะต้องมีบ้านในเมืองอยู่นะครับ เนี่ยครับถ้าฮีโร่ไม่มีบ้านอยู่ก็ เราต้องหาบ้านให้มันนะครับ แล้วก็ในเกมนี้ยังมีภารกิจในการที่ จะต้องส่งฮีโร่ไป กำจัดเหล่าร้ายในเมืองต่างๆนะครับผม นี่นะครับส่งฮีโร่ไปแล้ว ซึ่งในแต่ละสถานที่ก็จะมีเวลาในการ ทำ quest แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็ฮีโร่เรากลับมาแล้วนะครับทำภารกิจสำเร็จ อันนี้ก็จะเป็นฉากต่อสู้นะครับผม เราสามารถที่จะสู้กับผู้เล่นอื่น หรือว่าสู้กับเหล่าร้ายในเกมได้นะครับ ก็จะมีฉากต่อสู้ขึ้นมา ในเกมนี้ยังมี quest ย่อยๆให้ทำอยู่ตลอดนะครับผม ซึ่ง quest แต่ละอย่างก็มีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สร้างบ้านหรือว่า ไปประกอบภารกิจช่วยโลกนะครับผม เราก็ทำตามมันไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งนี้เรายังสามารถ เข้าไปเยี่ยมเยียนเมืองของเพื่อนเพื่อนเราได้ด้วยนะครับผม โดยจะสามารถช่วยเหลือเพื่อนได้ห้าครั้งต่อคนนะครับ ต่อวันด้วยนะครับ สิ่งที่ได้ตอบแทนมาจากการช่วยเพื่อนก็คือพลังงานบวกหนึ่งนะครับ ทำอะไรภายในเมืองเราก็ตามนะครับ จะสามารถมีโอกาสได้รับ คอลเลกชันในเกมได้รับไอเทมในเกมนะผม นี่ครับตะกี้ก็ได้ดาบมาหนึ่งนะครับ ก็มีเก็บคอลเลกชันเหมือนเกมทั่วๆไปนะครับ พอเล่นมาถึงระยะหนึ่งแล้วนะครับ มันก็จะให้ ตั้งชื่อเมืองนะครับ สถานที่บางสถานที่นะครับ เราต้องอาศัยเพื่อนในการช่วยปลดล็อกนะครับผม หรือไม่ก็ถ้ารวยๆหน่อยก็ใช้ Facebook เครดิตนะครับ ปลดล็อกเอานะครับ นอกจากนี้ภายในเกมเรายังสามารถซื้อฮีโร่เพิ่มได้ด้วยนะครับผม ใครรวยๆก็ซื้อฮีโร่ที่ใช้ Facebook เครดิตซื้อได้นะครับ มา สร้างสมบารมีให้ตัวเองนะครับ มีฮีโร่มากมายนะครับ ให้เราเลือกใช้งานภายในเกมนะครับ
กันนะครับ
จะมีค่า duel นะครับผม การ duel ก็คือการไป ประลองยุทธนะครับกับ ผู้เล่นฝ่ายอื่นนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเก็บค่า duel ให้ได้ เยอะๆนะครับ เราจะสามารถ นำมาซื้อไอเทมเพื่อไปอัปเกรดตัวฮีโร่ของเราให้เก่งขึ้นได้ด้วยนะครับ ซึ่งระบบนี้ถือว่าเป็นอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผม เพราะว่านอกจากจะทำให้ฮีโร่ของเรามีหน้าตาเปลี่ยนแปลงไปนะครับผมหล่อขึ้นเท่ขึ้นนะครับ ยังทำให้ฝีมือของฮีโร่ของเราเก่งขึ้นอีกด้วยนะครับ นี่นะครับผมระบบการ duel นะครับผม อยู่ ตรงไอคอนรูปกำปั้นนี่เองนะครับ เราก็จะมาลอง duel กับผู้เล่นคนอื่นดูนะครับ สังเกตได้จากสีเหลืองกับสีดำนะครับผม ถ้าสีเหลืองๆนี่แสดงว่าผู้เล่นฝ่ายอื่นเก่งกว่าเรานะครับผมเรากระจอกกว่านะครับ ไม่ควรสู้นะครับ ถ้าเรามีสีเหลืองนะครับ ก็แสดงว่าเราเก่งกว่านะครับผม ลองดูนะครับ โอ้โห ชนะแล้วนะครับผม นี่ครับ เวลาชนะก็จะได้นี่นะครับผม ได้เงินนะครับ แล้วก็ Duel Point นะครับ แล้วก็ค่าตอมนะครับ ไว้สร้างของในเกม นี่ครับ Duel Level Up นะครับผม อันนี้ก็เป็นการเล่นคร่าวๆของเกม Hero City นะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบ ฮีโร่นะครับ หรือว่ามีฮีโร่ตัวไหนเป็นไอดอลประจำใจนะครับผม เกมนี้ก็มีเกมหนึ่งนะครับที่น่าเล่นเลยทีเดียวนะครับ มาลองเล่นกันดูนะครับผมกับเกมนี้นะครับ Hero City นะครับบน Facebook นะครับผม คราวหน้าเราจะมา Review เกมอะไรก็เชิญติดตามชมกันต่อไปนะครับ